ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอมาพบกัมมันดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระมหาเชนกที่ค้างไว้สำหรับในวันก่อนคงค้างไว้ตอนนี้กระมังเพราะว่าตอนที่ท่านนาวศิวลีเลือกโคโดยท่านใช้วิธีทดลอง แม้ในความจริงท่านเป็นหญิงที่มีความเฉลหลาดสงศรีที่เป็นลูกของพระราชาคือว่าบุคคลที่ถูกคัดเลือกเข้าไปแม้การเลือกคู่อย่างนี้มันต้องคิดเหมือนกันนะอืสำหรับพน,นางศีวลีนี่ถ้าใครชวนเข้าโรงแรมคงจะไม่เข้า เป็นเว่าคนที้ถูกเลือกเข้าไปให้พระราชวินดาทดลองความฉลาดเช่นขุนคลังคนดีเศรษฐีคนดีพนักงานเชิญเชิญเครื่องสูงคนดีจะพะนักงานเชิญประแสงคนดีแต่ละคนก็ถูกพระราชินดาทดลองปัญญาบอกให้วิ่งก็วิ่งบอกให้เต้นก็เต้นบอกให้ร้องก็ร้องให้ ให้ทําเป็นเหมือนคนบาจีก็ทําทในที่สุดก็ถูกพระราชินดาขับไล่ออกไปจากพระราชวังหมดวันนั้นมาจบลงตรงนี้ตอนนี้ไปก็อยาขอนำเอาเรื่องคือใช้เรื่องเนื้อความให้มากคงจะมีอะไรแทรกน้อยเพราะท่องเรื่องของท่านดีอยู่แล้วเนื้อความต่อไปนี้ก็ไม่อยู่ว่า อามา์ผู้ใหญ่ไม่เห็นว่าไม่มีใครจะทำให้พระให้พระราชิติดาทรงโปรดปรานได้แล้วจึงหันเข้ามาประสาหารือกันว่าเราควรจะมอบร,ราชสมบัติให้แก่ผู้ที่มีความสามารถยกสหัสัทนโน หมายความให้ยกธนูที่มีกำลังคนยกพันคนได้ซสะซาสะเขาแปลวพัน 5, ยกหัสธรามธนูอย่างนี้ญาติโยมฟังไม่รู้เรื่องเป็นอันว่าธนูคันนี้คนหนึ่งพันคนจึงจะยกขึ้นได้แล้วก็เมื่อเขายังกล่าวไปว่าเมื่อประกาศหาผู้นี้มีความสามารถยกธนู เป็นน้ำมันหลงพระนางไม่ชอบและทั้งหมดตอนนี้หาคนที่มีกําลังมากคนยกธนูขึ้นก็ไม่มีใครจะยกได้เสอีกแหมก็ต้องยกพันคนเราคนหนึ่งคนไปยกมันนอกจากคนที่มีบุญวาสนาบารมีจริงๆหาคนยกไม่ได้ให้หาผู้ที่จะรู้จักหัวนอนบันลังเสียเเสี่ยมก็ไม่มีใครรู้ ผู้ที่สามารถจะรู้จักคุมทรัพย์นำทรัพย์สิบสามแห่งมาได้ก็ไม่มีใครสามารถอีกเมื่อหาผู้สามารถไม่ได้สักอย่างเดียวบรรดาท่านอามาตย์จะปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดีวันแคว้นที่ไม่มีพระราชาปกครองคงจะลำบากนี่คนสมัยโบราณเขาคิดอย่างนี้ แต่สมัยนี้ก็ถือว่าประเทศที่มีพระราชาล้าสมัยเขาว่าอย่างนั้นความจริงนี่ความดีหรือไม่ดีมันไม่อยู่ที่ฐานะหรือตำแหน่งมันอยู่ที่ความดีประเทศชาติจะดีหรือไม่ดีได้นั้นมันอยู่ที่คนฉลาดกาบริหารเมืองเช่นนั้นบริชิตผู้เป็นที่นับถือของราชสำนัก เจึาไนี่กล่าวแก่ท่านหลายว่าท่านทั้งหลายจงอย่าวิตกไปเลยเราควรจะเสี่ยงมุติราชรถออกไปเอาละสิมุตยราชรถออกไปเนี่ยตัวนี้ราชรดเของพระราชานพระราชาเคยลดตำแหน่งประจำตำแหน่งของพระราชาประเดี๋ยวก็ยุ่งฟังกันไม่รู้เรื่อง ที่คุยนี่ก็อยากจะคุยขโนุนรู้ลูกหลานหล,ลานรูลูกหลานหลาจะได้ฟังชาดกเรื่องนิทานเก่าๆเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในชาติก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงเกิดเป็นพระมหาชนกจะบอกว่าเสมอพระชาติเป็นมหาชนกเตือนหลานจะไม่ลูกหลานจะไม่รู้เสอีก มิเขอลูกหลานเล็กๆจึงจำว่าคำว่าเสวยพระชาติเป็นพระมหาชนกก็คือเกิดชาตินั้นมีนามว่าพระมหาชนก่นเองเพราะผู้ที่เชิญสเสด็จมาด้วยบทรเจริญชรเคือพระรถพระราชานั้นเพราะผู้ที่เชิญสเสด็จมาด้วยราชรถนั้นสมควรจะเป็นพระราชาของครองราชสมบัติในชมพูทวีปได้ คำว่าชมพูทวีปก็เป็นทวีปที่เราอยู่กันในเองสมัยก่อนเขาบอกมีต้นชมพูใหญ่เป็นพิเศษสมัยนี้มีคนน้อยคนมาเจอดินแดนนี้เข้าจึงไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเรียกกันว่าชมพูทวีปเพราะว่าเป็นทวีปแล้วเป็นถิ่นฐานที่มีต้นทวีปเป็นสัญลักษณ์ต้นชมพูเป็นสัญ,ญลักษณ์ลูกหลานจําไม่ดยนะจะได้ทราบ เมื่อคนทุกคนเห็นชอบตามที่ต่านประหุทธพูดจึงได้เตรียมราชรถเทียมมาขาวสี่มาจัดพระที่นั่งบนราชรถมีเครื่องราชกกุปพันทั้งห้าวริิสถานบนรถเครื่องราชกกุพันทั้งห้าบริการนี้จะมาอธิบายว่ามีอะไรบ้าง เป็นอน่าคนที่จะเป็นพระราชาจะต้องประกอบไปเครื่องอย่างนี้ครบถ้วนตามฐานะได้วความจริงมีแล้วไม่ได้ใช้เราเก็บว่าจะเฉยเป็นเครื่องบัดับประม,มีถ้าจะพูดกันไปทีก็ไปต่างแล้วก็เศษเหล็กและสิ่งของที่ไปเศษๆก็มีว่าโกโก้โกแบบนั้นไม่ได้ใช้แต่ก็ต้องมีนะน,นี้เมื่อ จัดของไว้บนรถเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้จัดตาจาตรองกรเกษนาแวดล้อมราชรถเื่อลูกหลานที่รักสำหรับเด็กๆจะยังไม่ทราบคำว่าจาตรงรงเกษนานี่หมายถึงว่ากองเกียรติยศสีเหลา่าในที่นี้จะเรียกว่ากองทัพสี่เหลา่ามันก็จะเกินไปถือว่าเป็นกองเกียรติยศสีเหลา่าก็คือหนึ่ง คนเดินเท้าสองพลขี่มา้าสามพลกำลังพลขี่รถสี่กำลังพลขี่ช้างเรี่ยคนเดินเท้าคนขี่มา้าคนขี่ช้างคนขี่รถเป็นขบวนไปเรียกขบวนสี่เหล่าก็แล้วกันนะลหลูกฐานที่รักจะได้ทราบแล้วก็มีประโคมดนตรีไว้เบื้องหลัง คือเครื่องประคมดนตรีจัดขบวนไว้เบื้องหลังโดยตามธรรมดาว่าถ้ามีพระราชาประทับบนราชรถนั้นเครื่องประโคมต้องไปตั้งต้องนำไปอยู่ข้างหน้าหมายความว่าเครื่องประคมอย่างเขาแหน้ากันเวลาเขาแหน้าเนี่ยก็แห่เครื่องประคมเครื่องแหนขบวนแหนปีพ่ายกรองยาวแกร่งเขาอยู่ข้างหน้า ถ้าไม่มีพระราชาต้องจัดเครื่องกบ,บนประเภทนี้ไว้ข้างหลังตามประเพณีเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็เอาอยัางไงละ่ะแล้วก็เอาพระเต้าทองลินน้ำประพรมอ๋อเอาพระเต้าทองของพระราชามารินน้ำแล้วก็พรมสายหนังเชือกแอกประตักเชือกเสำหรับบังคับมาแอก สำหรับใส่คอมา้าประตักค,คือเป็นไม้ไม้ตีม้านะ่ะแต่ก็มีด้นานหนึ่งแหลมแหลมถ้าม้ามันตีดื้อๆกับประตักแทงจักกลมมันเจ็บมันก็วิง่งตื้อไปต่อไปก็พากันตั้งสติญาธิฐานตามประเพณีว่าถ้าหากผู้ใดมีบุญญาธิการสมควรจะครองราชสมบัติ ขอยราชรถจงไปยังที่อยู่ของบุคคลคนนั้นเถิดที่เขาเรียกเว่าราชรถมาเกยเมื่อดิฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยราชรถไปหมายความว่าราชรถนั้นปล่อยให้ม้าลากไปตามลาพังคนจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่เข้าไปบังคับม้าจะไปทางไหนกองเขตีก็ตามไปทางนั้น เมื่อราชรถออกจากพระราชมนเทียนคือออกจากพระราชวางังเล่นไปเล่นเข้าทางหลวงหมายว่าทางนี้ก็ทําทเตียนเตียนถนนออกจากพระนครเล่นตรงเข้าไปในพระราชุทยานคหือเข้าไปในสวนของพระราชาแล้วก็หยุดอยู่ตรงแผ่นศิลาเป็นมงคลตอนนี้เข้าใจว่าท่านผู้ฟังก็ดี ลูกหลานที่รักที่ฟังมาแล้วคนดีเขาจะจําได้ว่าแท่นนี้พระนางมณีไม่ขลาเอาพระมหาชนกมาวางให้นอนไว้บนนี้เป็นนั้นว่าบโุรหิตตีตามไปดูราชรถทั้งหยุดเห็นบุรุษ์คนหนึ่งนอนหลับอยู่จึงไดเรียกผู้าหมากก่เข้ามาแล้วชี้ให้ดูบุรุษคนนั้นที่กําลังนอนหลับอยู่บนแผนหิน ทื่อนจะพากันพูดกันว่าบุรุษพูน้นี้นี่เราไม่เคยเห็นเลยมาก่อนเราก็ยังรู้ไม่ได้ว่าเขาสมควรที่จะเป็นพระราชาของเราหรือไม่นี่เป็นอันว่าเขาเสี่ยงราชรถแล้วนยเขายังไม่เชื่อราชรถนี่เขามีปัญญายจริงๆเขามีความรอบขอบจะต้องทดลองกันก่อนยินดีบริษากรว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เราจะลองบรรุษคนนี้ดูก่อนวิธีลองก็คือให้วงดนตรีประโคมขึ้นในพร้อมกันถ้าบรรลุผู้นี้และคนนี้มีปัญญาก็คงจะสงบไม่ลุกขึ้นนี่นก็ไม่แลดูถ้าเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาเป็นคนกาได้กินนีที่หาความดีไม่ได้ก็จะตกใจรีบ ลนลานลุกขึ้นหนีไปเพราะว่าขาบวนใหญ่อย่างนี้เนี่ยมันไม่ควรแลาไม่เคยพบเขาจะเล่นอีท่านไหนก็ไม่รู้ดีไม่ดีก็หนีไปเลยหรือบางทีดีไม่ดีกันลุกมาจ้องมองโดยเขาเล่นอะไรกันวาน,นี่ลูกหลานเด็กๆที่ฟังแนละ้วก็จำไว้นะการใช้ปัญญานี่มีความสําคัญมากความลฉลาดเป็นปัจจัยให้เรามีความสุข ถ้าเราโง่ก็มีความทุกข์เวลานี้เราอยู่ในบ้านในเมืองสบายแล้วจะกินมันอไรจะดูมันอไรจะเล่นมันอไรจะไปดูหนังดูละครมาอไรจะไปเที่ยวาตากาศที่ไหนพักผ่อนหย่อนใจเล่นกับพวกยังไงเราก็ทำได้แต่ก็ชวนบอกว่านี่เข้าป่าไปเป็นทหารมาก,กู้เมืองเธอทหารมารบกับพวกเราเอง มาหาวิธีปกครองกันใหม่แบบประเภทเป็นท่ายกันทั้งชาติอย่าเอากับเขานะลูกนะลูกหลานที่รักจงอย่าไปกับเขาเราอยู่อย่างนี้สบายเราอย่าจะไปป่าเมื่อไรเราก็ไปได้เข้าป่าแล้วขี้เกียจอยู่ป่ากลับบ้านเราก็มาได้จะไปเที่ยวเมืองไหนเราก็ไปได้กินเท่าไรก็ได้ถ้าไม่เชื่อเขาแล้วก็เวลาที่เขาให้กินก็ให้กินจํากัด สมมติว่าเราไม่เราไม่มีไม,ไม่ไม่อยากกินใบโหก็ให้ใบโทรเราก็ต้องกินเขาให้กินน้ำพริกกับหน่อไม้ซึ่งไม่มีกะปิน้ำพริกก็เราก็ต้องกินกินตามเขาสั่งทำงานตามเขาสั่งจะเที่ยวหรือจะเล่นเขาบอกก็เล่นไม่ได้เที่ยวไม่ได้แล้วก็เที่ยวไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่เหมือนอยู่กับพ่อกับแม่เวลานี้เราไปอิสระภาพแล้วจะไปตามตามเขาเลย ปล่อยเขาใครเขาอยากลำบากเขาช่างเขาเวลานี้เราสบายมีความสามคัคคีมีความรักเชื่อบิดามารดาเชื่อครูบาอาจารย์แต่ก็ระวังครูเดี๋ยวนี้ก็เชื่อไม่เพินได้บางทีครูเองก็ระยำระยำก็ต้องเยอะไปจงเชื่อแต่ครูที่ดีครูเลวจงอย่าเชื่อแล้วก็คุยกันเรื่องพระมาของพระมหาชนกต่อไปเขาบอกว่า ถ้าเป็นคนโง่แลวเป็นคนเลวกาเลกินีก็คือคนเลวก็อย่าตกใจรีบลนลานลุกหนีไปเมื่อหม่เมื่อบโรหิตพูดจันนี้จึงถามว่าพวกท่านจะเห็นด้วยไหมเอาไหมท่านเนี่ยท่านละมาท่านหลายก็บอกว่าเอาทนบโรหิตที่ว่าอย่างไงก็ว่าตามกันเรามันพูดเดียวกันเนยอยากจะเป็นพระราชาก็เป็นใหม่ใด สมสมสเด็จพระน,นางเจ้าท่านก็ไม่เล่นด้วยพระลูกเธอนั่นถ้าโอเคก็พวกเราก็ไม่ต้องหาใครที่ไหนในเมื่อท่านไม่ยุ่งกับเราเราก็ต้องเล่นในท่านนี้แหละฉะนั้นท่านบริหิติจึงให้วงดนตรีทั้งหลายบรรเลงขึ้นพร้อมๆกันเสียงดนตรีก็ดังสนั่นหวันไหวก็คือไปทั่วพระราชฐานโอ้โหดังจริงๆ สำหรับพระมหาชนกทรงได้ยินเสียงดนตรีก็ทรงตื่นจากบรรทมเปิดผ้าคลุมทอดพระเนตเห็นราชรถแหมรถสวยอารามเป็นทองทั้งหมดก็ทรงนิร่าเราคงจะได้เป็นพระราชาครองราชสมบัติเมืองนี้แน่แล้วนี่ คนดีเป็นอย่างนี้เพราะรู้ว่าเป็นลูกพระราชาตั้งหน้าตั้งตาเรียนก็เป็นการใหญ่ฝึกฝนทุกเสียงทุกอย่างทั้งการปกครองทั้นเศรษฐศาสตร,สร์และศาสตร์ยุทธศาสตร์โอศินปศาสตร์ทั้งหมดศึกษาหมดครอบทนพร้อมแล้วที่จะเป็นพระราชามาตอนนี้มาเจอเข้าก็ทราบแล้วเราคงจะเป็นพระราชา แต่แทนที่ท่านยันมองดูจ้องหน้าและลุกกันดูเขาเต้นเขารำท่านก็กลับเอาผ้าคลุมพระเศียรอย่างเดิมเขามหัวนะลูกรักลูกหลานที่รักพระเสียรก็คือหัวเอาผ้าคลุมพระเศียรอย่างเดิมพลิกพระวรากายคือพลิกตัววรากายหมายวกายวรคับเราประเสริฐกายประเสริฐก็คือพลิกตัวนั่นเอง ภพ,พรวรกายบรรทมต่อไปคำว่าบรรทมปปะวัรนอนนอนต่อไปมิได้ส่งสแสดงการตื่นเต้นตกใจแต่อย่างไรสำหรับโรหิตจึงได้ตรงเข้าไปเปิดผ้าคลุมพระบาทคำว่าพระบาทก็คือเท้าเปิดผ้าคลุมพระบาทตรวจดูลักษณะเห็นลักษณะต้องตามพยากรณศาสตร์ว่า พยากรณ์ศาสตร์นี่ก็แปลว่าความรู้นะพยากรณ์เขาแปลว่าทำนายวิธีวิชาหมอดูนั่นเองพยากรณ์ศาสตร์ก็ต้องตามหลักของวิชาหมอดูและวิชาโหราศาสตร์ว่าบุรุษที่มีลักษณะเช่นนี้ยาวว่าแต่จะครองราชสมบัติเพียงทวีปเดียวเลยต่อให้ปกครองทั้งสี่ทวีปก็สามารถจะครองได้ จึงประกาศลักษณะให้มรรดามหาชนนั้นหลายที่มายืนรอฟังอยู่รับทราบแล้วก็ให้ดนตรีประโคมขึ้นอีกครั้งหนึ่งพระมหาชนกทรงเปิดผ้าคลุมทอดพระเนตรดูนหน่อยหนึ่งแล้วก็พลิพกพระวรกายบรรทมต่อไปนอนต่อแม่นี่เตต้องแม่แม่คุณจะชื่อว่าพระมหาบรรทม นอนจริงๆบันเลงครั้งแรกก็ไม่ไม่ไม่เอาด้วยบันเลงครั้งรลองครั้งสองก็ไม่เอาด้วยนี่ความฉลาดแบบนี้ลูกหลานที่รักจงจำถึงแม้ว่าจะเป็นของโบราณของสมัยไหนก็ตามท่านดีคุณจะนำไปใช้ท่านเลวอย่าใช้ไอแบบว่าประเภทลืมพ่อลืมแม่ลืมครูบาอาจารย์ลืมประเทศชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์ อยากจะไปเป็นท่ายเขาทั้งบ้านทั้งเมืองนะยา,ยาอย่าอย่าไปเชื่อเขามันลำบากอยู่กับพ่อกับแม่สบายกินมาไรนอนมาไร้ก็ได้ฉะนั้นบริจิตินว่าบุริพุทธนี้มีบุญญาที่การสมคนจะได้ราชสมบัติจึงนั่งลงกราบถวายบังคมแล้วกล่าวว่าขอเดชะใต้ฝ่าระอองทุลดีพระบาท ขอพระองค์เสด็จลุกขึ้นเถิดบัดนี้ราชสมบัติแห่งเมืองมิถิลามหานครได้มาถึงพระองค์แล้วพระพุทธเจ้าข่าพระมหาชนกได้ฟังและจึงในทรงตัดถามบออรุวรว่าพระเจ้าอยู่หัวของท่านไปเสีไหนเล่าบริวริจึงกราบทูลว่าพระราชาเมืองนี้ ได้สเสด็จสวรรคตเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าค่ะท่านพระมหานกจึงินตัดถามต่อไปว่าพระราชโอรสหรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์ของพระเจ้าอยู่หัวนะ่ะไม่มีตกหรือพระโอหิตจิน้กราบทูลว่าขอเดชะพระราชโอรสไม่มีมีแต่พระ,พร,ะราชธินดาพระองค์เดียวพระเจ้าค่ะ พระมหาชนกจนึนไนทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วเราจะครองราชสมบัติแล้วก็เสด็จลุกขึ้นประทับนั่งบนแท่นหินอันเป็นมงคลความจริงท่านนอนอยนะจะนึกว่าหินนั่อยู่ที่ไหนถ้าแท่นหินนัแท่นหินเขาทำสวยๆของพระราชาประทับขณะนั้นมหาชนพร้อมไปวยเสนาหมาดราชบริหิต นี่ต้งองเสือโบราชโรหิตตาจายคือบรรดาจโรหิตและอาจารย์ทั้งหลายตางก็ถวายราชาพิเศษพระมหาชนกนาทีนั้นราชาพิเศษหมายมอบหมายความเป็นพระราชาแก่พระมหาชนกแล้วก็ทูลขอพระนามของพระองค์อยากจะทราบว่าพระองค์ชื่ออะไรทูลขอพระนามถามชื่อนะทูลขอพระนาม มหาชนกกระตัดว่าเราชื่อมหาชนกบรรดดหมาดเพราะนั้นก็ตกใจบอกเอ๊ะพระราชาพ่อขขงพระราชาองค์นี้ก็ชื่อว่ามหาชนกบุุษคนนี้กลับชื่อมหาชนกหน้ากลัวพระราชาองค์นั้นจะกลับมาเกิดกันมั้งนึกเอาเองนะหนังสือมันนี่ว่าอย่างไงเขาคงจะสงสัยกันมันไปชนกันได้ยังไงแปลก เมือ่อในเมื่อพระองค์ทรงตัดต่อว่าเราชื่อมหาชนกบัดนี้ท่านนันหลายจะจัดพิธีราชาพิเศษเราแล้วเราจะมีชื่อว่ามหาชนกราชาแน่ขอชื่อนะยกตั้งให้เป็นพระราชาไม่ใช่ชื่ออะไรให้ตั้งเอาเองท่านบอกว่าเราชื่อมหาชนก ในเมื่อท่านให้เราเป็นพระราชาเราก็จะต่อท้ายเทียงนิดว่ามหาชนกราชาหรือว่าพระราชามีนามว่าพระมหาชนกเมื่อพระมหาชนกก็อะไรเนี่ยเมื่อพระมหาชนกได้สเสด็จเข้าโศกะนครก็ตรงเข้าพระราชมณเทียนเลยเข้าพระราชมณีเทียนเข้าวังนะ เวลานี้เขาได้วางเขาได้เข้ามาในวังถึงฝ่ายในทันทีไม่ว่าถือว่าเมืองน,นี้เป็นเมืองของฉันแล้วฉันจะไปไหนก็ได้เป็นพระราชาที่อย่างเป็นเจ้าของบ้านความจริงท่านมาเป็นเจ้าของก็ไปเชิญท่านมาเป็นเจ้าของท่านก็ต้องเป็นเจ้าของเมื่อตอนนี้ก็จะกล่าวถึงบะนางศรีรีราชิิดา ท่าทรงทราบว่าเสนาหมายข้าราชบริพารพระโตหิตทั้งหลายได้จัดราชาพิเศษกับรุษคนหนึ่งขึ้นเป็นพระราชาจึงได้แล้วก็ทรงพระนามว่าพระมหาชนกบัดนี้พระมหาชนกได้สเสด็จเข้ามาในพระราชวังฝ่ายไหนแล้วจึงได้ทรงดำริที่จะทดลอง ลองบัญญากันอีกอา้าวรู้ที่ว่าใครจะเก่งกันตอนนี้ได้สนุกกันใหญ่แล้วจะวิ่งหรือไม่วิ่งจะเต้นหรือไม่เต้นจะโดดหรือไม่โดดก็ได้ดูกันละจึงได้ทรงนริที่จะทดลองจึงรับสั่งเรียบรยค้คนหนึง่งเข้ามาเฝ้าแล้วตัดว่านี่เนี่ยพระคุณเจ้าจงไปทูลพระมหาชนกว่าพระนางศิวรีราชธิดา มีพระประสงค์จะส่งพบขอได้โปรดรีบสเสด็จไปเฝ้าโดยโดย,โดยเร็วเถิดนั่นนาเอาคนแล้วข้อหนึ่งมาแล้วไหมละ่ะสำหรับราชบุุษก็คือข้าราชรการที่รับใช้มหาเล็กนั่นเองนะเดี๋ยวลูกหลานจะฟังไม่รู้เรื่องคือมหาเล็กรับใช้เมื่อรับกระแสะรับเมื่อรับกระแสะรับสั่งดังนั้นแล้วของพระนางแล้ว ยังได้ไปเฝ้าพระมหาชนกและกราบทูลตามที่พนางสาั่งตอนนี้ดูปัญญากันนะลูกหลานที่รักถ้าอย่างเราเราดีไม่ดีก็วิ่งตือ่อมาสาวสาวเรียกนี่โอ้โหน้วสาวสาวคนนี้ก็จะเป็นพระราชินีในวันหน้าน,นึกว่าท่านเรียกหกวานจ่อยแล้วเอาไปเลยดีกว่าไปแล้วไม่ไปฟัง่านก่อนยังไม่ไปกระมัง เมื่อพระมหาชนกทรงสันดับคำกราบทูลของราชบุรุษขึ้มหารเล็กก็ทรงทำเป็นไม่ดีินเสียงเอาซะสิแน่เล่นตัวแซ้นด้วยทรงเสแสแ้งทำเป็นชมประสาทว่าแม้ประสาทหลังนี้งามงามโดยการดีจริงๆนะเป็นบุญของเราจริงๆเห็นได้มาอยู่ประสาทสวยสดงดงามแบบนี้ แม้พระแม้ท่านตามท่านตำนานท่านกล่าวว่าถึงแม้ว่ามหาเล็กคนนั้นเจกราบทูลเนื่ยสองครั้งสามครั้งก็ทรงแกล้งทำเป็นไม่ได้ยนินเช่นนั้นราชบุรุษหรือมหาเล็กเขียนว่าพระราชาไม่ทรงสนพระไัยในคำกราบทูลของตนยิงกลับไปฝ้าพระราชธิดา เนื้กราบทูลว่าข้าแต่พระนางเจ้าหม่อมฉันได้กราบทูลแด่พระราชาตามกระแสร,รับสั่งของพระนางเจ้าแล้วพระเจ้าค่ะแต่ถ้าว่าพระราชาไม่ทรงสนพระไทยในถ้อยคํากราบทูลน,นั้นเลยกราบทรงชมเชยประสาทยอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าค่ะจริงๆก็น่าคิดนะคนป่าเข้าเมืองนี่มันก็น่าชมถ้าจะคิดไปอีกที เมื่อเขาชมอย่างนั้นมันก็ถูกตอนนี้มาพระราชเทวีออไม่ใช่พระราชจิตินดาสนตมฤว่าราชาองค์นี้ฉลาดมากได้ทรงส่ง,สงมหาเล็กไปกราบทูลเป็นครั้งที่สองครงที่สามก็ไม่สำเร็จไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สําเร็จจริงเ เป็นอันว่าจึงคอยเฝ้าดูเหตุการณ์ต่อไปว่าพระราชาองค์ใหม่นี้จะทำยังไงเป็นนั้นว่าจะทำยังไงดีลูกหลานที่รักนี่เวลานี้เหลือเวลาอีกนาทีเ็จเศษมันจะหมดเวลาถ้าจะคุยกันต่อไปก็เห็นว่าจะไม่เข้าท่าฉะนั้นในตอนนี้ก็มีเวลาอีกนิดหนึ่งหนึ่งนาทีก็ขอคุยกับลูกหลานที่รัก กำลังนั่งฟังว่าเรื่องปัญญานี่มีความสำคัญลูกหลานฟังเรื่องราวชาดกที่นำมาเล่าสู่กันฟังนี้อย่าลืมว่าไม่ได้มีความหวังตั้งใจจะให้ลูกหลานฟังไปเป็นนิทานอย่างเดียวต้องการให้เป็นความรู้ด้วยจะได้ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์นวิธีการลอกแบบของคนดีมีปัญญานะ่มีประโยชน์มาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความดีที่เขาทำแล้วนั้นถ้าเราเห็นเขา้าเราไม่ต้องคิดใหม่เอาความดีของเขามาใช้แล้วก็ใช้ให้เหมาะสมกับกาลสมัยอย่างนี้จะเป็นกวาจะเป็นปัจจัยให้เราเกิดความสุขจะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินจะมีเพื่อนมากจะมียศถาบรรดาศัก,กดิ์มีตะกูลดีมีความสุขตลอดกาลตลอดสมัย เราบรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลายและลูกหลานที่รักที่กำลังรับฟังอยู่เวลานี้ก็หมดเวลาเสร็แล้วขอลาก่อนขอความศกสุขสวัสด์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายและลูกหลานที่รักสวัสด,ดี